残酷な天使のように少年よ神話になれ。
โอเคนะครับ วันนี้ผมนายอังโนก็ มาเล่นมา cast เกมตามที่บอกเอาไว้ในเกมยานาก้าเนโกะนะฮะ ก็คือเกม Neon Genesis Evangelion ของ Nintendo 64 นั่นเองแล้วผมเอามาเล่นในคอมเพราะผมใช้ Emulator โอ้ยเสียงมันก็นะฮะ ดังหนวกหูอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงผมหรอก ก็ขอไม่พูดอะไรมากนะฮะ ก็ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่าเรื่องราวมัน เอ๊ะ เป็นยังไง หรือว่า อยากจะลองดูแบบอนิเมะดูสักนิดนึงก็ไปหามาดูได้นะฮะ หรือไม่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ อัพลิงก์ให้ดาวน์โหลดไปดูดีหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์อะไรพวกนั้นอีก ผมก็ไม่ค่อยกล้านะฮะ เพราะเนี่ยผมก็มี ของเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น DVD Box Set ของ Evangelion ภาคเก่าหรือว่า Evangelion Rebirth นะฮะ ส่วนตอนนี้ก็ภาคใหม่ล่าสุด Rebuild of Evangelion ผมก็มีทั้ง DVD 1.11 ก็คือภาค Evangelion 1.11 หรือว่า Evangelion 1.0 นั่นเอง ส่วน Evangelion 2.2 เอ้ยไม่ใช่ 2.0 ผมก็มีแบบ 2.22 เป็นแบบ box set ใหญ่ๆเลย ข้างหน้าก็จะมีรูปตุ๊กตาของ อะไรวะ ของชิกินามิอสึกะแลงเล่นะฮะ ของภาคนี้เนี่ย คือชื่ออสึกะมันจะเปลี่ยนไปจาก อะไรนะโซริวอสึกะแลงเล่เป็นชิกินามิอสึกะแลงเล่นะฮะ ก็จะมี option mode แล้วก็ simulation mode ไปดู option mode กันก่อนเลย จัดไปเลยน้องสาว ถ้ากด Third Impact นี่ก็คือชิปหายอะฮะ ก็คือ Third Impact ก็คือบึ้มหายไปหมดเลย ลองดูโมเดลนะฮะ ที่ท่านเห็นนี่คือ Evangelion หมายเลข 00 นะฮะ เป็น Evangelion ตัวที่อายานามิเลขับนะครับ เนี่ยครับ เป็นตัวที่ ผู้หญิงที่ชื่อว่าอายานามิเลขับ ส่วนนี้คือ Evangelion หมายเลข 01 นะฮะ เป็นตัวที่พระเอกใช้ขับไปสู้กับพวกเทวทูตหรือว่าพวก angel นะฮะ ซึ่งความจริงแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้หรือว่าอีวานเกเลียนตัวนี้ หรือว่า Eva ตัวนี้เนี่ย มันมีวิญญาณอยู่ข้างในครับ 00 ด้วยไอตัวเมื่อกี้ด้วย มันมีวิญญาณคนอยู่ข้างในครับ แล้วปกติเนี่ยคือ ลองดูดีๆนะครับ ข้างหลังมันจะเห็นอะไรใช่ไหมครับ เนี่ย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 ไอตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ย คือมันจะเอาไว้ใส่สาย umbilical cable ครับ ก็คือถ้าไม่ใส่ไว้อะถ้ามันไม่มีปลั๊กอย่างนั้นอยู่อะไม่มี umbilical cable ใส่อยู่อะมันจะมีเวลาขยับเขยื้อนได้แค่ 5 นาทีครับ ถ้าพอหมด 5 นาทีหรือว่า คนบังคับอะคนขับอะหรือว่านักบินของ Eva เนี่ยสลบไปใช่ไหมครับ มันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ แม่งก็จะแบบเหมือนกลายเป็นขยะชิ้นหนึ่งไป แต่ว่า01อะพอไม่มีคนขับอะโดยที่คนขับอะความจริงเป็นลูกของเจ้าตัววิญญาณที่อยู่ในเนี่ย หรือว่าเจ้าตัววิญญาณที่อยู่ในเนี่ยเป็นแม่ของคนขับเนี่ย หรือว่าคนขับไม่รู้ว่าในหุ่นยนต์เนี่ย มันมีวิญญาณของแม่มันอยู่ เพราะนั้นมันก็เลยเผลอขับไปอย่างนั้นแหละ เนี่ย แล้วเวลาแบบลูกมันสลบไปฮะ มันก็แบบอยากปกป้องลูกเนี่ยมันก็จะเปิดโหมดที่เรียกว่า Berserk อย่างเงี้ย ปากมันก็จะอ้าแล้วโหดไปเลยทีเดียว ส่วนนี้ก็คือ Awakening หรือว่าตื่น อันนี้คือโหมดโหดเต็มพิกัดแหละจำได้แม่งแดกเทวทูตอ่ะ โอ้โห จะอ้วก แม่งโคตรจะอ้วก ถ้าอยากดูฉากที่มันแดกเทวทูตแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอนิเมะก็ไป search ใน Google หรือว่า YouTube ดูนะฮะว่า Evangelion หมายเลข01 เดี๋ยวผมจะเขียนคำว่า Evangelion มาให้ แล้วก็เขียน vs จุดแล้ว space bar ZERUEL เซรูเอลเป็นชื่อเทวทูตตนที่ 14 เทวทูตตนที่ 14 ก็คือ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยที่โดน01แดกอะฮะ มารู้จักตัวละครกันต่อนะฮะ นี่คืออีวานเกเลียนหมายเลข02นะฮะ เป็นตัวที่โซริวออสึกะแลงเล่เป็นคนขับ ภาคนี้มันยังชื่อว่าโซริวออสึกะแลงเล่อยู่ นี่นะคะโหมดนี้มันไม่ใช่ Berserk นะฮะ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ โดนเทวทูตตนสุดท้ายที่ชื่อว่านางิสะคาโอรุบังคับนะฮะ บินลอยเข้าไปบังคับ ส่วนนี้ก็คือชุด Eva ไทดีนะฮะ ก็คือใส่ชุดนี้แล้วแม่งจะตัวอ้วนๆ อันนี้ก็มีแค่02นะฮะ เอ้ย มาดู action ต่อเลยแล้วกัน นี่ฮะ Eva 01ของเรา เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีปลั๊กอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ อันนั้นแหละครับที่ผมบอก American Cable